หั่นล่ะ เออวางไว้นำหมู่มันน่ะ
เมื่อกี้โฆษณาได้สติตะเกียบลำดับลงไปซื่อ
โชติเถอะละ มีแค่นิด เริ่มเขียนกันเรื่อง
ไปนั่งคนไป
นั่นแหละ ชอบติดเลย
เนี่ย จะไปใส่อีกบ่
คนให้มันเสมอไปเลย
บ่คันได้แล้วติ ฮะ แล้วถ้าเฮ็ดใหม่ล่ะ ใครจะรับผิดชอบ ขอบคุณสิบสองท่านนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะหนึ่งไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ สิพามาเฮ็ดแคบหมูได้จ้ะมื้อนี้ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ สิพาเฮ็ด อันนี้เพิ่นบอกว่าบ่ให้ติดบ่ให้ติด ไปเฮ็ดติดของเพิ่น อันนี้ต้องใส่เตาถ่านนะจ๊ะ ใส่เตาถ่านบ่ได้ใส่เตาแก๊สนะคะ นี่ก็ สี่สิบนาทีแล้วเด้นี่สี่สิบนาทีเพิ่งได้ซ้ำนี้เนาะค่ะ ผู้ใดว่าแคบหมูเฮ็ดง่ายห้าสิบบาทได้หน่อยว่าซั่นโอ้ยอย่าไปต่อเพิ่นเด้อ อย่าไปต่อเพิ่นเด้อจ้า แคบหมูนั่น ซ้ำเพิ่นสิเฮ็ดได้ นั่งอยู่นี่ชั่วโมงหนึ่งก็ยังบ่ทันได้สำเร็จอยู่ค่ะ ต้อง ไปทอดอีกสองรอบเนาะจ้ะ หมูนี่ก็ซื้อมาในราคา หนึ่งกิโลห้าสิบบาท แล้วก็มาหั่น แล้วก็มาหั่นอีกเนาะจ้ะ เก้าโลนี่เก้าโลที่เป็นพี่สาวเพิ่นเฮ็ดไปเมื่อวานนี้ก็ได้แค่สามไอ้สี่กระทะนะจ๊ะเก้าหมูเก้าโล หมูเก้าโลหมูเก้าโลเพิ่นได้เฮ็ดได้สี่กระทะนี่ก็ประมาณนี่กระทะหนึ่งนะจ๊ะ กระทะหนึ่งก็สิได้ประมาณซ้ำนี่แหละ คนมานี่สิสี่สิบนาทีแล้วจ้ะนี่บ่ทันได้ได้กินเลยนี่สี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนี่ โอ้เฮ็ดตกของเพิ่นแล้ว เปลี่ยนอันใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึง หาอุปกรณ์เพิ่นก่อน
เนี่ยเจ๊
เฮ็ดอันนั้นเฮีย
เนี่ย
<laughs> เฮ็ดห้องตักตก
ใช่ยุคตอนหมูเฮียสะถีบ โอ้มาลอง
อายอะ เปลี่ยนอันใหม่มาแล้ว
สิไปอาบน้ำแล้ว
พี่ประนอมสวัสดีค่ะ โอ้สิไปอาบน้ำมาสั่นบ่ได้ มาที่ได้ใส่เลยเนาะ สวัสดีค่ะพี่ประนอม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะเขามาเป็นกำลังใจได้จ้าหนูมา ทดลองทำแคบหมูสิคือบ่นี่ สิมาฮุบธุรกิจเพิ่น สิมารุบฮุบธุรกิจแคบหมูเอื่อย แต่ว่าส่งบ่คือหรอกอะ